ครับขอบคุณพระเจ้าขอบคุณท่านศาสนาจารย์ดอกเตอร์เสมอใจศรีมาลา ศิษยาภิบาลคริสตจักรคริสตคุณานุกูลที่ได้ให้ผมมีส่วนในการนำพระคำยามเช้ามาหนุนใจซึ่งกันและกันซึ่งหัวข้อในวันนี้คือจงภูมิใจที่พระเจ้าทรงใช้จากพระธรรมโรมบทที่สิบห้าข้อสิบสี่ถึงข้อที่ยี่สิบเอ็ด
พระธรรมโรมบทที่สิบห้า ข้อสิบสี่ถึงข้อที่ยี่สิบเอ็ด พี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าเชื่อแน่ว่า ท่านบริบูรณ์ด้วยความดี และพร้อมด้วยความรู้ทุกอย่าง สามารถจะเตือนสติกันและกันได้ แต่การที่ข้าพเจ้ากล้าเขียนบางเรื่องถึงท่าน เพื่อเตือนความจำของท่าน ก็เพราะเหตุของประทานแห่งพระคุณของพระเจ้า ที่ได้ประทานแก่ข้าพเจ้า เพื่อให้ข้าพเจ้าเป็นผู้รับใช้ของพระเยซูคริสต์ไปยังคนต่างชาติ และเป็นปุโรหิตฝ่ายข่าวประเสริฐของพระเจ้า เพื่อการถวายพวกต่างชาติทั้งหลายนั้น จะได้เป็นที่ชอบพระทัย คือเป็นที่ชำระไว้โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ เหตุฉะนั้นในพระเยซูคริสต์ ข้าพเจ้าจึงมีสิ่งที่จะอวดได้ ฝ่ายพระราชกิจของพระเจ้า เพราะว่าข้าพเจ้าไม่อาจจะอ้างสิ่งใดนอกจากสิ่งซึ่งพระคริสต์ได้ทรงกระทำ โดยทรงใช้ข้าพเจ้าทางคำสอนและกิจการ เพื่อจะให้คนต่างชาติเชื่อฟัง คือด้วยอิทธิฤทธิ์แห่งหมายสำคัญและการอัศจรรย์ ในฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ จนข้าพเจ้าได้ประกาศข่าวประเสริฐของพระคริสต์อย่างถ้วนถี่ ตั้งแต่กรุงเยรูซาเล็ม อ้อมไปยังเมืองอิลลิลีคุม อันที่จริง ข้าพเจ้าได้ตั้งเป้าไว้อย่างนี้ว่า จะประกาศข่าวประเสริฐในที่ซึ่งไม่เคยมีใครออกพระนามพระคริสต์มาก่อน เพื่อข้าพเจ้าจะได้ไม่ก่อขึ้นบนรากฐานที่คนอื่นได้วางไว้ก่อนแล้ว ตามที่มีคำเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่า คนที่ไม่เคยได้รับคำบอกเล่าเรื่องพระองค์ก็จะได้เห็น และคนที่ไม่เคยได้ฟังจะได้เข้าใจ
ครับในตอนที่แล้วผมได้พูดถึงการต้อนรับกันและกัน การต้อนรับกันและกันนะก็ทำให้พวกต่างชาติ หรือคนต่างความเชื่อ ได้เห็นความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้เห็นชีวิตของพระเยซูคริสต์ได้เห็นพระคุณความรักของพระเจ้าผ่านทางชีวิตของผู้เชื่อด้วย สำหรับวันนี้ผมได้ให้หัวข้อว่าจงภูมิใจที่พระเจ้าทรงใช้ ครับคนหลายคนมีความภูมิใจในตัวเองหลายอย่าง บางคนอาจจะภูมิใจในชาติตระกูลของตัวเอง ในนามสกุลของตัวเองบางคนอาจจะภูมิใจในฐานะ เกิดมาในฐานะที่ดีบางคนอาจจะภูมิใจในความรู้มีความรู้สูงบางคนอาจจะภูมิใจในตำแหน่งนะครับตำแหน่งต่างๆแต่ท่านเปาโลนะครับได้กล่าวถึงว่า ภูมิใจ ที่สิ่งที่พระเจ้าทำนะที่ได้ทำเพื่อพระเจ้าก็คือภูมิใจที่ได้รับใช้พระเจ้าท่านได้พูดถึงว่าขณะที่อยู่ในพระคริสต์ข้าพเจ้าจึงภูมิใจในสิ่งที่ทำเพื่อพระเจ้าเพราะข้าพเจ้าไม่มีสิทธิ์อ้างสิ่งใดนอกจากสิ่งซึ่งพระคริสต์ได้ทรงกระทำโดยใช้ข้าพเจ้าทางพระคำ ทางคำสอนและการกระทำเพื่อให้คนต่างชาติเชื่อฟัง สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ท่านเปาโลเองท่านภูมิใจนะครับท่านภูมิใจในการที่ได้รับใช้พระเจ้าทำให้ รู้ว่าคนอื่นเนี่ย ได้ยินได้ฟังพระคำของพระเจ้ารวมทั้งพวกต่างชาติด้วยท่านรู้สึกว่าท่านไม่มีสิทธิ์อ้างสิ่งใดนอกจาก สิ่งที่พระคริสต์ได้ทรงกระทำก็คือมีความภูมิใจในการรับใช้ซึ่งในชีวิตของท่านเปาโลเองถ้าเราจะพูดว่า ในพระธรรมฟิลิปปีท่านเปาโลเองก็พูดว่า ถ้าจะพูดว่าท่านเองมีเหตุจะวางใจเนื้อหนังท่านก็สามารถวางใจได้ เพราะท่าน มีมากอีกคือเกิดมาแปดวันก็เข้าสุนัตเป็นชนชาติอิสราเอลเป็นเผ่าเบนยามินเป็นชาติฮิบรูเกิดจากฮิบรูด้านธรรมบัญญัติก็อยู่ในฟาริสีนะครับท่านมีตระกูลสูงมีความรู้สูงแต่ท่านเปาโลเนี่ย ท่านเองเนี่ยไม่ได้ติดยึดกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ท่านเห็นว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่เป็นประโยชน์อะไรสำหรับท่านแต่สิ่งสำคัญก็คือท่านภูมิใจที่ ท่านได้ รับใช้พระเจ้า ท่านได้รับใช้พระเจ้า ถามว่าทุกวันนี้เราภูมิใจอะไร หลายครั้งบางคนน่ะเหมือนที่กล่าวไปแล้วว่าบางคนภูมิใจในชาติตระกูลบางคนไม่ยอมเปลี่ยนนามสกุลต้องใช้นามสกุลนี้หรือนามสกุลนั้นเพราะว่าโอ้โหนี่ตระกูลที่ได้ สืบทอดกันมายาวนานหรืออะไรต่างๆบางคนก็ภูมิใจในฐานะโอ้มีฐานะดีมีอะไรต่างๆคนบางคนก็ภูมิใจในความรู้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวนี้โอ้โหด็อกเตอร์เยอะครับด็อกเตอร์เยอะความรู้ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ยโอ้โหเยอะมากทีนี้เราไปที่ไหนนะฮะบางคนก็ภูมิใจในตำแหน่ง ยศ บางคนนี่เรียกตำแหน่งผิดก็ไม่ได้เรียกยศผิดก็ไม่ได้อันนี้ก็คือภูมิใจแต่สิ่งที่ท่านเปาโลเน้นย้ำในตอนนี้ก็คือให้เราภูมิใจที่พระเจ้าใช้เราและเราเป็นคนที่ พระเจ้าทรงใช้ได้อันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะครับ ในโรมบทสิบห้าข้อสิบเจ็ดว่าไง เหตุฉะนั้นในพระเยซูคริสต์ข้าพเจ้าจึงมีสิ่งที่จะอวดได้ฝ่ายพระราชกิจของพระเจ้าฉะนั้นสิ่งที่ท่านเปาโลอยากจะอวดคืออวดพระราชกิจของพระเจ้า ไม่ใช่อวดตัวเองไม่ใช่อวดความรู้ หลายคนอวดความรู้หลายคนอวดตำแหน่งหลายคนอวดอะไรต่างๆของตัวเองเราจะสังเกตบางคนว่าพิมพ์นามบัตรเนี่ยมีความรู้มีตำแหน่งมีอะไรต่างๆเต็มเยอะแยะนะครับ ที่เราเรียกว่าโปรไฟล์เนี่ยบางคนก็โอ้โหมีเยอะแยะนะครับมีอะไรต่างๆสิ่งที่จะอวดแต่ท่านเปาโลกลับไม่อวดนะทั้งๆที่ในพระธรรมฟิลิปปีท่านบอกว่าถ้าท่านจะอวดอวดได้อวดชาติตระกูลอวดตำแหน่งอวด ความรู้ของท่านเนี่ยเรื่องของ ความเคร่งครัดเรื่องของคณะเรื่องของอะไรต่างๆนะครับแต่ท่านไม่อวดครับแต่ท่านภูมิใจท่านอวดก็คือ อวดพระราชกิจของพระเจ้าอวดภารกิจของพระเจ้า เหตุในโรมสิบห้าข้อสิบเจ็ดจึงเน้นย้ำบอกว่า เหตุฉะนั้นในพระเยซูคริสต์ข้าพเจ้าจึงมีสิ่งที่จะอวดได้ฝ่ายพระราชกิจของพระเจ้าคือถ้าเราจะอวดก็คือให้เราอวดพระราชกิจของพระเจ้าอวดพันธกิจของพระเจ้านะครับอวดพันธกิจของพระเจ้าไม่ใช่อวดตัวเราบางคน อวดเรื่องของตัวเองตลอดเวลาบางคนก็อาจจะอวดครอบครัวบางคนก็อาจจะอวดความร่ำรวยบางคนก็อาจจะอวดลูกอวดอะไรก็แล้วแต่ แต่สิ่งเหล่านั้นนะครับมันไม่ใช่พระประสงค์ของพระเจ้าท่านเปาโลได้เน้นย้ำว่าให้เราอวดก็คืออวดพระราชกิจของพระเจ้าและให้เราภูมิใจก็คือภูมิใจที่เราได้รับใช้พระเจ้านะครับ อย่าไปภูมิใจในตำแหน่งอย่าไปภูมิใจในสิ่งที่เรามีอยู่นั้นเพราะตำแหน่งนั้นมันก็อาจจะหมดไปสิ่งต่างๆนี้หมดไปแต่ให้เราภูมิใจที่เราได้รับใช้พระเจ้าและภูมิใจที่พระเจ้าใช้เรา คนเราเนี่ยถ้าพระเจ้าไม่ใช้ ก็ไม่มีค่าอะไรไม่มีประโยชน์อะไรให้เราภูมิใจว่า เราเป็นคนที่พระเจ้าใช้ และเราเป็นคนที่ใช้ได้ถึงพระเจ้าใช้เรา ขอให้เราสงบใจที่ฐานพระเจ้า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าขอบคุณพระองค์เจ้าที่พระองค์ทรงเลือกเรียกข้าพระองค์ทั้งหลาย ในการรับใช้พระองค์ ผู้เชื่อทุกคนพระองค์ทรงเลือกเรียกมาเพื่อจะใช้ในการทำภารกิจของพระองค์ ขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายมีความภาคภูมิใจที่พระเจ้าทรงเลือกเรียกและให้ข้าพระองค์ทั้งหลายอวดพระราชกิจของพระเจ้าภูมิใจที่พระเจ้าทรงใช้ข้าพระองค์ทั้งหลายขอพระเจ้าสถิตและอำนวยพระพรแก่ทุกๆคนทูลอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ ตั้งแต่ท่านได้เชื่อในพระเยซูคริสต์ ท่านมีความภูมิใจในการติดตามพระคริสต์อย่างไร
ข้อคิดในวันนี้ จงภูมิใจที่พระเจ้าทรงใช้ท่าน เพราะว่าท่านเป็นคนที่พระเจ้าทรงใช้ได้ หากคลิปนี้เป็นพระพรสำหรับท่าน กรุณา กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ขอพระเจ้าอวยพระพร